การเดินทางสู่ภาคเหนือของประชาชนในวันนี้นะคะ ส่งผลให้การจราจรในช่วงจังหวัดนครสวรรค์ บริเวณถนนพหลโยธินหมายเลข 1 ตั้งแต่เชิงสะพานเดชาติวงศ์ สี่แยกเดชาติวงศ์และถนนหลวง 117 นครสวรรค์พิษณุโลก ตั้งแต่3แยกอุทยานสวรรค์ไปจนถึงแยกนวมินทร์มีปริมาณรถหนาแน่นแต่ว่าไม่ติดขัดนะคะ สามารถเคลื่อนตัวได้ดี มีชะลอตัวบ้างตามจุดสัญญาณไฟแดง และทางตัดทางแยกเป็นบางช่วงเวลาเท่านั้น และเมื่อพ้นเขตตัวเมืองนครสวรรค์ไปแล้วก็สามารถใช้ความเร็วได้ดีค่ะ ขณะที่ตำรวจจราจรได้เปิดช่องทางจราจรพิเศษอีก2ช่องทางบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์และปิดสัญญาณไฟจราจรในบางจุดเพื่อเร่งระบายรถ ขณะเดียวกันก็ขอให้ผู้ที่ใช้รถนั้นศึกษาเส้นทางให้ดีค่ะ แนะนำให้ใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองหมายเลข 122 แทนการเข้าสู่ตัวเมืองนครสวรรค์เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหารถติดค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ตำรวจจราจรได้รณรงค์ดื่มไม่ขับและตั้งจุดอำนวยความสะดวกบนถนนทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ ส่วนการเดินทางเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นั้นขนส่งจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าในวันแรกของการเดินทางก็มีประชาชนที่เดินทางมากกว่า 10,400 คน เพิ่มจากปีก่อน20%นะคะ ส่วนใหญ่เป็นการเดินทางในเส้นทางภายในภาคเหนือค่ะ สำหรับการเดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้คาดว่าจะมีผู้โดยสารไม่ต่ำกว่าวันละ 13,500 คน หรือว่าเพิ่มขึ้น20%จากปีก่อน และมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางผ่านระบบ Thailand Pass ประมาณ 700 คนค่ะ